สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาชมสวนของช่อง ผีบ้าพารีวิว เป็นสวนของผมเองครับ ข้างบ้านอยู่ในจังหวัดปทุมธานี พื้นที่ บ่กี่ตารางเมตรเนี่ยครับ ว่าสิปลูกได้จักอย่างจักชนิด ก็นี่ครับเป็นข่าแดงครับ ข่าแดงเป็นกะเพรา ที่ต้องใช้ในการ ประกอบอาหาร ทุกมื้อก็สิมีกะเพรานั่นแหละครับ อันนี้เป็นตะไคร้หอมปลูกเอากลิ่นมันซื่อๆครับ ไล่แมลง ก็สิมีแต่ กะเพราแดง กะเพราขาว นี่ก็สิเป็นแมงลักหรือว่าผักอีตู่ อันนี้ต้น สะระแหน่ ใส่ลาบ นี่กะเพราแดงอีก อันนี้เป็นต้น อิหยังเกาะ บ้านผมเอิ้นไหลปลารดอิหยังจักอย่าง กินกับลาบ มีแต่ ข่า อันนี้ปลูกกล้วยไว้ หมกแต่ใส่ใบครับ เนี่ย เพาะ สะตอไว้ประมาณ10ต้น มีเพื่อนฝูงเอามาฝาก อันนี้เป็น ต้นกล้าทุเรียน จากเมล็ดเอง ก็สิมี ต้นมะนาวครับ แป้นพิจิตร บ่งามปานใด ก็อันนี้ก็ต้น โหระพาครับเพิ่งเด็ดยอดให้มันแตก อันนี้เป็นผักบุ้งครับ ส่วนมากสิมีแต่ ผักอีสานเลยนะครับ ก็ใส่แกง ก็สิมีใส่แกงได้ใส่ต้มได้ก็สิแม่นนี่แหละครับ ผักอีตู่ ก็สิ มีกะเพราแหน่ กะเพราต้นนี้งามครับกะเพราแดง กะเพราขาว นี่เป็นเบี้ย ต้นขนุนครับ อันนี้เพิ่งลงไปครับต้นขนุนฝนตกดี อันนี้ก็คือผักบุ้งนี่ ตัดไปกินแล้วรอบนึงบ่รู้ว่าจะเป็นยอดอีกบ่ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผักอีตู อย่างงามครับ ส่วนมากก็สิผักอีตูกับกะเพรานี่ครับ ปลูกไว้ นี่ บักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วก็เอาในมาหว่านไว้มันจะเป็นก็เลยเอามา ขยายออก อันนี้ก็วายแล้วแต่ว่าตัดง่ามันออก สิแตกออกอีกบ่ไอ้ต้น เขือเทศ ก็อันนี้เป็นเขือเปราะ งามครับเขือเปราะ นี่ตะไคร้มันงามหลายผมเลยตัดใบออก อ๋อนี่ใบหยิกนี่ แก้จั่งใดครับ เด็ดออกว่ะ ใบหยิก หอมหอมครับ ถิ่มใส่เงาไม้นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นหอมแปร ใส่ลาบ ผักก็เนี่ยครับปลูกข้างเรือนนี่แหละครับ เนี่ย ยอดกุหลาบแดงมา ปลูกดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ อันนั้นแม่บ้านครับอันนั้น ปลูกข้างรั้วเลยครับ กะเพราขาว อย่างงาม นี่ปลูกใส่กระถาง นี่คันเอาลงดินก็สิงามอยู่นี่ครับ เอาลงออกจากกระถางนี่ เนี่ย ต้นลำไย เก็บเมล็ดไว้ บ่รู้ว่ามันสิใหญ่บ่ ใหญ่ก็สิส่วนออกไปไว้ถ้าปลูกอยู่บ้านนอก มันก็ปลูกต้นขนุนไว้เพิ่งเอามาลง นี่ก็มีต้นพริก แต่มันบ่เป็นหน่วย อันนี้ผมกล้า ต้นไต้ใบที่สรรพคุณต้านโควิดอิหยังจักอย่างอะไร เอิ้นว่าต้นไต้ใบ ต้ม ก็สิมีโหระพาปลูกใกล้กันโพดครับ มันพื้นที่น้อย นี่ กะเพรา แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกยอดดี จะมีพริก ต้นพริก พริกสามต้นเรียงกัน อันนี้เพิ่งลงไป ตะไคร้ ตะไคร้แกง สองกอ แล้วก็จะเป็นพริก กับโหระพา อันนี้ก็ข่าก็เพิ่งลงไปกำลังสิแตกยอดขึ้น อันนี้ก็มะละกอครับ มันบ่งามปานใดเพราะว่าดินก็ซื้อถุงมา ดินนี่มีแต่ทรายนี่ บักหุ่งสามต้น เป็นต้นไม้ประดับครับ ขยายไปตอนแรกซื้อมากอเดียวแล้วขยายออก สิรอดบ่บุนี่ แต่ว่าอันนี้เริ่มแตกยอดแล้ว นี่ว่านหางจระเข้ ปลูกดอกไม้นำแหน่ นี่แหละครับ พื้นที่ส่ำนี้แหละครับ สามารถเฮ็ดเกษตรได้คือกัน ผมสิ ขยายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เมียบ้านนอกก็สิได้ไปเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่อยู่ มันยังบ่ได้กลับบ้านแต่โดน ครับก็ ถ่ายเป็นแนวทางให้คนที่อยาก ปลูกต้นไม้พื้นที่น้อยน้อยครับ ปลูกใส่กระถางครับปลูกใส่หยังก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้อง เป็นไร่10ไร่ เฮ็ดพอเพียงครับ ส่ำนี้ก็ เหลือกินอยู่แต่ว่าบ่ได้มีทุกอย่างก็ บางบ่ได้ซื้อลางอันก็ไคแหน่อยู่ครับ อนาคตก็สิขยายข่าออกอีก กับตะไคร้ ส่วนมากก็มีส่ำนี้ล่ะครับเครื่อง เฮ็ดอาหารมีบักพริก ข่า ตะไคร้ ปลูกแต่อันที่จำเป็นอันใด ปลูกบ่ได้ก็ซื้อเอาครับ ครับผมก็จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องผีบ้าพารีวิว ครับขอบคุณครับ